สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ จะเป็นแค่การนำเสนอ อุปกรณ์สวมใส่ status แล้วก็ สกิลที่ผมใช้เก็บเลเวลนะครับผม ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมผมก็เก็บเลเวล Super Novice เนี่ยจากเลเวล หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ด้วยการใช้ตัวของ Basis Knife ไม่ใช่ Basis สิ Base Knife นะครับผม Base Knife ก็ มีดตัวนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในอาวุธ Ancient Hero นะครับผมก็เป็นของ Super Novice นั่นเอง ก็ถ้าตีบวก สิบเอ็ด นะผมก็จะสามารถที่จะใช้สกิล Fatal Manace Level เจ็ด นะครับผมสกิลของ Shadow Chaser ได้นะผมก็ผมใช้สกิลตัวนี้แหละ ในการเก็บเลเวลจากเลเวล หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ก็เป็นของที่ดี สำหรับ Super Novice สายกายภาพนะครับผม แล้วทีนี้นะครับผมก็ พอเก็บเลเวลมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ผมก็จะสามารถที่จะ เล่นนะครับผมคอนเทนต์ End Game นะครับผม ช่วงนี้เนี่ย ช่วงตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เนี่ย ผมจะเรียกว่าคอนเทนต์ End Game ก็แน่นอนนะผม ที่ที่เก็บเลเวลได้ น่าจะเร็วเกือบที่สุดนะครับผมก็คือตัวของ Illusion of Abyss นั่นเองนะครับผม Illusion of Abyss เนี่ย ทั้งดันก็จะเป็นขนาดเล็กนะผมก็มีด ก็ตีเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะไม่มีปัญหาใดๆ แต่ว่า ผมคิดว่านะครับ ถ้าเก็บเลเวลที่เนี้ยผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นของ Back Stab ในการเคลียร์มอนเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคกว่า อันนี้ที่ผมคิดไว้นะ ก็คือนี่เลยนะครับผมบิวที่ผมทำมานะผม บวก Black Feather นี้ก็ได้มาจากนะผม อาชีพ Shadow Chaser ของผมนะครับผมก็ไปยืมมาใส่ นะผมก็หมวก บวกดีมากนะครับผมก็มีทั้งแบบค่ามอนแล้วได้ เอส พี เกิน ห้าสิบ หน่วยนะครับผม แล้วก็ถ้าตีบวกสิบก็เจาะเกาะหนึ่งร้อยนะครับผม ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ ส่วนคอมโบ Middle Lower ก็ใส่เป็น Mob Scarf นะครับผม แล้วก็ ใส่เซต Striking เพื่อเพิ่มให้ตัวละครผมถึกขึ้น แล้วก็ใส่โล่ Excellent ที่ใส่การ์ดกันขนาดเล็กนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับก็ใส่เป็นตัวตัวของ Shadow Ring นะผมเพื่อเพิ่ม Damage Back Stab ก็ใส่การ์ด Go Scaraba แล้วก็ Shadow ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เป็น costume ดูด เอช พี แล้วก็ใส่เป็น Shadow Super Novice นะครับผม แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็เลี้ยงเป็น succubus เพื่อที่จะ ดูดเลือดนั่นเอง โอเค ผมก็จะลงไปเล่นนะครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยผมลองของหลายๆชิ้นเนี่ยผมคิดว่า เซตตัวของ Overlord Mantle กับตัวของรองเท้าปี๊บเนี่ย damage มันจะแรงกว่า แต่ความถึกอ่ะมันสู้ ตัวของ Striking ไม่ได้นะครับผม ผมก็เลยเลือกใช้เป็น Striking ดีกว่า แล้วถ้าพอเลือดผมลดเนี่ย สมมติว่าเลือดผมลดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะฮิลตัวเองด้วยการ กด Shield Spell นะผม เพื่อให้ ตัวเลือดเนี่ยมัน regen นะผม แล้วก็มีสกิลของ Health Angel ด้วยนะครับผม ที่ใช้ในการ regen เลือดคืนมานั่นเอง ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ที่จะนำเสนอ ก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ผมก็จะกด buff ให้พร้อมนะครับ ก่อนที่จะ ลงไปเล่น จะกดอาหารบวก status สิบนะผม Awaken Potion แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม สกิลที่ผมจะใช้หลักๆเนี่ยจะเป็น Back Stab นะครับผม เพราะว่า Back Stab เนี่ย damage แรงมาก สามแสนนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับ สามารถใช้ Back Stab เนี่ยสองครั้ง monster ก็คือ ตายเลยนะครับผม แล้วถ้าเราใช้เป็น Fatal Manace ล่ะ มาดูกันนะครับผม Fatal Manace Fatal Manace เราก็ต้องลาก monster ให้ มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง กดสี่ครั้งนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะผม ก็ผมคิดว่านะ ใส่เซตนี้นะครับ สามารถเก็บเวลได้ไม่มีปัญหาเลย ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับผม Super Novice ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าอาชีพ Super Novice เนี่ยมันจะต้องเก็บเลเวลยากแน่ แต่ พอผมมีไอเทมจาก ตัวละครเก่าๆ อาชีพเก่าๆ ที่ผมเล่นเนี่ย เอามา mix รวมกันเนี่ย แล้วก็ใช้คู่กับตัวของ Awaken Base Knife เนี่ย ก็ถือว่า เก็บเวลได้นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเก็บได้ยาวๆเลยโดยที่ไม่มีปัญหา เดี๋ยว ผมขอไปลองชั้นสองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม โอเค ก็มาถึงชั้นสองครับผม ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา ไม่มีปัญหาครับ สามารถ back stab สองครั้ง monster ตายนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม โอเค ใช้ได้ครับ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ก็เอาเป็นว่าจากที่ผมลองมานะครับผม ผมว่าสบายเลยครับผม ก็ไม่ว่าจะเป็น Fatal Manace ก็ใช้ตีใส่ monster เนี่ย เป็นกลุ่มก็ตีประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับผม ซึ่งแน่นอน Fatal Manace มันจิ้มเร็วอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ Back Stab สองครั้ง monster ก็ตายนะครับผม ถือว่าผ่านนะครับผม อาชีพ Super Novice ในช่วงเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผมว่าผ่านเฉลี่ยแน่นอน ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมว่าน่าจะจบแค่นี้แหละ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ผมแค่มาอัปเดตนิดหน่อยสำหรับอาชีพที่ผมมองว่ามันเล่นยากนะครับผม อาชีพ Super Novice แต่พอเราเอาไอเทมนะครับผม ไอเทมของอาชีพต่างๆที่ผมเคยเล่นมานะครับผม เอามาให้กับ Super Novice ใช้เนี่ย มันกลายเป็นว่ามันเล่นง่ายมากนะครับผม ผมบอกเลยว่าเล่นง่ายมากนะ อาชีพนี้จะไม่ได้อยู่ในหมวดของอาชีพเล่นยากอีกแล้วนะครับผม พอถึงเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะว่าผมจะสามารถที่จะเก็บเลเวลที่การ์ดเทพมาบีได้หรือเปล่านะครับผม ผมคงไม่ไปตัวของแมกมาชั้น สาม แน่นอน ผมคิดว่าไม่น่าจะไหวนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็แค่นี้แหละครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ